สวัสดีครันทุกท่านนะครับผมวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ถึงจะเป็นวันศุกร์แต่เขาไม่เคยหยุดที่เราหรอกหวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันที่ดีสำหรับผมนะในการเล่นเกมทั้งไตนีนะไปครับผม uh, wonderful ก็เลยเชือโยยฟู7ิเซเน่เ้ยเฮ้ยมันดอนเลยอะเฮ้ยใครดอนไว้สัตว์โอ้โหน้ำแงมกลัวปลาวาลีผมจัดเลยอะผมแบบไม่นน้องหกคิวใส a few moments later ลองวู้ h o อ

เฮ้ยเชี่ยเป้าเรากระจายเป้าเรากระจายครับแบทแมนและโรบินเปนโมครับป็นสมอครับสวย so clean clean ไอซูบารีเฮลโลไบร์ไอซูไอซูบารีบี Shut up Shut up เ n ็นอรม o ตูบ

<laughs> <Last player's enemy. laughs> Spike down A. Come on, I so for the fans. Olo, bro. Olo, oh. <laughs> you can do it. <laughs> <laughs> oh shit, bro. I happy with that one. <gasps> อะไรก็วายโอ้ยนี <c oughs> ่นิน่มโอ้ยนิ่มสายไม่รู้ปู่วะโอ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้ว <c oughs> ตะกินแม่ง

อ้าเชียร์ไม่โดนรอเพื่อนวิ่งสิ๊ซนุ่ยนุ่ยนุ่ทุลัน ตายเหี้ยตายโอ้เมื oh ่อเรียบร้อยเชี oh ่ยมันไม่ล่าด้วยวะสวย ยึดแม่ที่เดิมไอ้สัตว์ปืนจังไรเที่ยวดินนะ่ะเฮ้ยอ่อยอางหวานดิเจ็ตโลลีน่าโลลีน่า one one four สวยสวย yeah oh i I, got your Back like I never left going to be boys oh. จีอะชิบหายแล้วอย่างเงี้ยโอ้จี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 สบอยส์ดีดีไปน็อกซิกในเกมดีนะเจอคนที่ไม่ท็อกซิกก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าจิตดีขึ้นเยอะนะฮะการเล่นเพิ่งปลาแล้วไม่เจอคนท็อกซิกอ่ะนะเออ